วันนี้กองทัพบกกระทรวงกลาโหม ก็ได้ออกมาแถลงข่าว กรณีที่กองกำลังทหารของว้าแดง ได้เคลื่อนกำลังพลพร้อมอาวุธยุทโธปกรณ์เข้ามาตั้งฐานปฏิบัติการอยู่บริเวณ ดอยหัวม้าฐานหนองหลวงและพื้นที่ใกล้เคียงกว่าเก้าฐาน มูลเหตุที่ทำให้กองทัพบกต้องออกมาแถลงข่าวเพราะว่าโลกโซเชียลโลกออนไลน์ก็ได้โจมตีทางทหารอย่างหนักวันนี้กองทัพบกกระทรวงกลาโหมก็ได้ออกมาแถลงข่าวโดยมีคุณวาสนานานุ่วมนะครับเป็นผู้สัมภาษณ์ซึ่งทางกองทัพบกเนี่ยเขาก็ใช้เวลาในการแถลงข่าวก็ ประมาณสักสี่นาทีเห็นจะได้แต่ก็สร้างความชัดเจนให้เกิดขึ้นกับกองทัพบกของกระทรวงกลาโหมพอสมควรนะครับเพราะว่ามันมีบางช่วงบางตอนคุณวาสนานานุ่วมเนี่ยเขาก็ได้ถามนะครับว่าจริงๆแล้ว กองกำลังทหารของว้าแดงเนี่ยได้เคลื่อนกำลังเข้ามา ในพื้นที่อาณาเขตของประเทศไทยจริงไหมซึ่งทางกองทัพบกเนี่ยเขาก็ได้ชี้แจงว่าพื้นที่ซึ่งมีการเคลื่อนที่เข้ามาจริงๆก็คือฐานปฏิบัติการโดยหัวม้าฐานหนองหลวงส่วนอีกห้าฐานเนี่ยนะครับก็มีการเหลื่อมๆมีการ ทับซ้อนกันอยู่บ้างว่าอย่างนั้นแต่ก็ได้ให้พม่าแล้วก็ทางฝั่งของจีนเนี่ยเข้าไปพูดคุยกับกองกำลังทหารของว้าแดงให้ถอนกำลังถอยออกจากพื้นที่ว่าอย่างนั้นวันนี้ มีโอกาสได้ฟังก็รู้สึกดีใจพี่น้องซึ่งการทุ่มเทการทำงานของผมก็ใช้เวลาประมาณสัก เกือบสองอาทิตย์นะครับประมาณนั้นนะครับก็เข้ามานั่งพบปะมานั่งพูดคุยกับพี่น้องมีพี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องประชาชนคนไทยจำนวนมากนะครับก็ได้เข้ามาชมได้เข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามทุกครั้งที่ขึ้นไลฟ์ที่ขึ้นคลิปนะครับผมก็จะมักเล่าให้พี่น้องได้ฟังว่ากองกำลังทหารของว้าแดงเนี่ยได้เคลื่อนกำลังเข้ามาในอาณาเขตประเทศไทยบริเวณดอยหัวม้าฐานปฏิบัติการหนองหลวงและพื้นที่ใกล้เคียงแยกย่อยอีกกว่าเก้าฐานพูดทุกวันแล้วก็พูดทุกคลิปแล้วก็มีพี่น้องในโลกโซเชียลอีกจำนวนมากนะครับก็ร่วมกันกดดันปกติแล้วก็จะมี โฆษกของกองบัญชาการกองทัพภาคที่สามก็มาออกแถลงข่าวจากนั้นก็มีโฆษกของกองทัพบกเมื่อวันวานก็มี ผู้บัญชาการกองทัพบกนะครับท่านก็ออกมาให้สัมภาษณ์แต่ว่ามันสั้นเหลือเกินพี่น้องเออไม่ถึงหนึ่งนาทีด้วยซ้ำแต่ว่าผู้ที่นั่งแถลงข่าวอยู่ ในขณะนี้ก็ไม่แน่ใจว่าท่านใด ยังไม่ได้ไปค้นคว้าข้อมูลข่าวสารแต่รู้แน่ชัดว่าเป็นโฆษกของกองทัพบกกระทรวงกลาโหมแน่นอนชัดเจนนะครับและท่านก็ยังได้พูดถึงว่ากรณีมีการเคลื่อนย้ายกำลังเข้าไปในพื้นที่เนี่ยมันเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อก่อนที่จะมีเหตุการณ์มันมีการสับเปลี่ยนกำลังกันทำให้พี่น้องประชาชนในโลกโซเชียลเนี่ยเข้าใจว่ามีการเคลื่อนกำลังเข้าไปเพื่อเตรียมบทยี่กองกำลังทหารของว้าแดงก็ทำให้เกิดการเข้าใจผิดแต่นะครับท่านก็บอกว่าปัญหาของว้าแดงเนี่ยมันได้เกิดขึ้นมานานแล้วว่าอย่างนั้นนะครับเบื้องต้นเนี่ยนะครับก็ขอใช้วิธีเจรจาก่อนหากเจรจาแล้วมันไม่ได้ผลก็ต้องใช้การปฏิบัติการทางทหารว่าอย่างนั้นซึ่งคุณวัฒนานานุ่มนะครับก็ได้ถามต่อบอกว่าเรื่องกำลังพลอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยเป็นแบบไหนเป็นยังไงนะครับซึ่งทาง ท่านโฆษกของกองทัพบกเนี่ยนะครับก็ได้พูดว่ากำลังทางทหารของเราเนี่ยพร้อมแล้วก็มีการฝึกทบทวนพร้อมมีการฝึกร่วมคอบลาโกระหว่างไทยกับสหรัฐเหมือนกันว่าอย่างนั้นเรื่องกำลังเนี่ยไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลเดี๋ยวเราก็เข้าไปติดตามไปฟังว่ากองทัพบกกระทรวงกลาโหมพูดว่ายังไงไปฟังพร้อมกันเลยครับ
เรื่องนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นมาตั้งแต่ช่วงนี้ เกิดขึ้นมาตั้งแต่สมัยตอนที่ว้าแดงเนี่ยได้มีการ เข้าตีขุนสาแล้วก็สามารถยึดพื้นที่ตรงนี้ได้นะครับ
อ่า
ซึ่ง เราก็มีการประท้วงไป ตามลำดับผ่านไปยังระดับสูงนะครับตอนนี้
อ่า อ่า
แล้วก็ตอนนี้เราก็มีการเรียกทางด้านของ คนที่มีความเกี่ยวข้องนะผู้มีส่วนส่วนส่วนได้ส่วนเสียนะก็คือพม่านะครับเข้ามา แล้วก็ประสานกับทางด้านของ ผู้ช่วยที่จีนไปคุยว่าจะมีการปรับกันยังไงเรื่องอาณาเขตที่ชัดเจนว่าถ้าเราดูจริงๆแล้วเนี่ยเรายังไม่มีการปรับปันเขตแดนกันเลยทั้งหมดเก้าฐานเนี่ยที่มันปิ่มๆอยู่ประมาณห้าฐาน
อ่า
แต่ฐานที่เป็นฐานหลักเนี่ยอยู่ประมาณสองฐานนะโอเค
ก็คืออันนี้อ่ะดอยหัวม้า
ก็ก็โดยคอหัวม้าเนี่ยกับอีกฐานหนึ่งไปแล้วนะครับอันนี้ก็ซึ่งซึ่งเราก็ทัพภาคสามเนี่ยเขาไม่นิ่งนอนใจเพราะมีการชี้แจงกับทางด้านของคณะกรรมการ
กับ อ่า
ที บี ที และก็ อาร์ บี ที อย่างต่อเนื่องมานะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็คืออย่างที่รัฐมนตรีว่าเนี่ยเรากำลังเจรจากันอยู่ ว่าให้พม่าเนี่ยช่วยดำเนินการกำหนดขอบเขตที่ชัดเจน
อืม
แล้วก็เชิญขอให้ระดับของจีนเนี่ยเขาไปคุยกับทางด้านของพวกที่เป็นชนกลุ่มน้อยขอให้มีการตัดขยับเขยื้อนออกไปจากดินแดนอธิปไตยของเรา
อืม อืม
เพราะปัจจุบันนี้เนี่ยลุกล้ำเข้ามาในส่วนที่ที่สาธารณชนเขาบอกกันนะครับ
อืม
แต่ก็ตามเนี่ยก็ต้องรอพนักงานปักปันเขตแดน
อืม
ว่ามาว่าอีกครั้งว่าเป็นยังไงบ้าง
ใช่
กำลังทหารเนี่ยเรามีความพร้อม เพราะรัฐมนตรีท่านสั่งการทั้งหมดแล้วให้มีความพร้อมทั้งหมดตั้งแต่ทางด้านของการเตรียมกำลังในพื้นที่ตามปกติ
อ่า อืม
แล้วก็การใช้กำลังเนี่ย
ค่ะ
แต่ว่าอย่างเราอย่างอย่างอย่างที่ว่าเนี่ยการใช้กำลังเนี่ยเป็นสิ่งที่หนทางสุดท้ายเลย
อืมค่ะ
ซึ่งเราไม่ควรจะใช้นะครับเรามีบทเรียนจากหลายๆที่แล้วล่าสุดเนี่ยก็คือที่เขาพระวิหาร
อ่า อืม
ผลกระทบที่มันเกิดกับอะไรมั่งเกิดขึ้นกับกับพี่น้องประชาชน เกิดกับทางด้านของเศรษฐกิจในพื้นที่ในวงกว้าง
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็คนในกองทัพเองก็เหมือนกัน
อืม
ก็ต้องได้รับบาดเจ็บสูญเสียชีวิต
อืม
นะครับอันนี้จริงๆแล้วเนี่ย เขาพระวิหารก็อยู่กันมานานแล้วล่ะนะครับเพียงแต่ว่าเรา
อืม
เกิดผลกระทบในเรื่องของการที่จะจะ ถือว่ามีการลุกล้ำอะไรพวกนี้มันก็ทำให้เกิด การการลักษณะของความเห็นไม่ตรงกันระหว่างฝ่ายเรากับฝ่ายพม่าและคนในประเทศของเราด้วย
ค่ะ
แต่ประเทศของเราเนี่ยทางกระทรวงกลาโหมเรายืนยันว่าเราท่านได้มีการสั่งการอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็มีติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่องว่าตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างในผลของการเจรจาด้านต่างๆนะครับ
แต่ในเน็ตอ่ะเหมือนแบบด้อยค่าทหารไทยบอกว่าโอ้ยรบจะชนะ
จริงๆทหารไทยเนี่ยเราเราได้ดูได้ว่าเรามีการตรวจความพร้อมรบ
อืม
นะครับมีการฝึกร่วมกับสหรัฐอเมริกา
อืม
มีการตรวจพร้อมรบมีการฝึกตาม ห่วงเวลาต่างๆเนี่ย
อืม
ยุทโธปกรณ์ของเราเนี่ยเรามีความพร้อมทั้งหมดนะครับคนเนี่ยเรามีประสิทธิภาพเรามีการพัฒนาคนในตลอดเวลาพร้อมกับในการที่จะมีการซักซ้อมด้วยกระสุนจริงบ้างกระสุนไม่จริงบ้างนะครับอันนี้ยืนยันว่าเราเราไม่ได้มีความอ่อนแอแต่อย่างใด
ใช่ อืม ค่ะ ใช่คือตอนนี้ชายแดนยังไม่ได้มีอะไรเพราะว่าโอ้โหปล่อยข่าวกันแล้วยิงแล้วทหารไทยยิงแล้ว
ครับ ในพื้นที่เนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นความอาจจะเข้าใจกันในเรื่องของการที่มีการเคลื่อนกำลังมันเป็นเรื่องของการ
ซ้อม ฝึกฝึกอ่า
ฝึกตามห่วงเวลา
ใช่
ประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองก็คือเรื่องของการสับเปลี่ยนกำลังระยะช่วงรอยต่อ
อ๋อหน่วยที่ชายแดนพอดี
อ่า
ช่วงนี้เป็นการฝึกกันนะหมู่ตอนหมวดอะไรเงี้ย
อ่า ภาคกองร้อยครับแต่ก่อนหน้านั้นน่ะมันเป็นการเปลี่ยนสับเปลี่ยนกำลังในช่วงประมาณตุลา
กองร้อยอ่า ค่ะ
นะครับที่มีการเคลื่อนย้ายยุทโธปกรณ์ต่างๆ
อืมแต่เราไม่ได้มีการยิงใช้อาวุธใดๆทั้งสิ้นอ่าใช้เฉพาะในการฝึก
เรา เราพยายามสร้างสัมพันธ์ที่ดีระหว่าง
อืม
เรากับพม่า
ค่ะ
เราต้องการที่จะสร้างความเสถียรภาพและความมั่นคงในอาเซียนเราลดความหวาดระแวงเราสร้างความไว้วางใจซึ่งกันและกันในอาเซียนเพื่อเป็นพลังในการที่จะคอยไปต่อรองกับประเทศมหาอำนาจต่างๆได้
อืม ค่ะ
แต่ประเทศไทยเนี่ยเราเราสะสมดุลระหว่างมหาอำนาจทั้งจีนและก็สหรัฐอเมริกาอยู่
อืม ค่ะ
นะครับ